นี่เรามาอยู่ที่ปราสาทพระราชวังบักกิงแฮม คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยดู ดูดูคนเยอะมากเลย แต่ฝนบรรยากาศฝนก็ตกปรอยๆนะ ไม่ตกแรงฝนปรอยๆคนเยอะมากมามุงดูอะไรกันก็ไม่รู้ยังเข้าไปข้างในไม่ได้ เออ ดูบรรยากาศตรงนี้ อะไรก็ไม่รู้ คนเยอะจริงๆ คนเยอะจริงๆ ไม่ธรรมดา เราก็งงว่าเขามารอดูอะไรกันแบบประตูไม่เปิดอ่ะ ใครมาเนาะหรือว่ายังไงเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ คนเยอะมากเลย แต่เราเข้าไปข้างในไม่ได้เราก็แค่ดู ข้างนอกว่าเขาทำอะไรกันก็เห็นทหารเขาเดินสวนสนามกันอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็คือ วิกตอเรียพระราชวังวิกตอเรียอนุสาวรีย์ วิกตอเรีย ดูอะไร ฮะ เขาดูอะไรกันน่ะ
เขารอดูทหารเปลี่ยนมาเดินสวนสนาม
อ๋อ พระราชวังบักกิงแฮมเราก็จะรอเวลา 11โมง30 นาทีทหารเขาก็จะมาเดินเปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ทหารเดินขบวนมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย สวยมากเลย
หอนาฬิกาบิ๊กเบนปิดแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของพระราชวังบักกิงแฮมที่คืนแรกที่เรามาไม่ทันมันมืดก่อนเราก็เลยดูภายนอกคนก็ไม่มีแล้วล่ะ
Top left.
เราคิดว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรนะ เราก็เลยมาใหม่ในพรุ่งนี้ตอนเช้าแต่ก็ไม่มีอะไร
แท็กซี่ แท็กซี่ทั้งนั้นเลย
แท็กซี่ เมือง ลอนดอนค่ะ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของ พระราชวังบักกิงแฮม
บักกิงแฮม